ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Rev and Ride ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์สุดล้ำที่ทั่วโลกจับตามอง และในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งยุคอนาคต นั่นคือ MIG สี่สิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงแบบไฮเปอร์โซนิกจากรัสเซียที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทำลายทุกขีดจำกัดของการบินทางทหาร ภาพมุมมองด้านหลังที่เราเห็นในวันนี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังและความดุดันที่ไม่ธรรมดา เครื่องยนต์คู่ที่ส่องแสงเรืองรอง แผงหางที่เด่นชัดพร้อมสัญลักษณ์รัสเซีย และเงาสะท้อนบนพื้นโรงเก็บที่ขับความยิ่งใหญ่ของมันให้ชัดเจนยิ่งขึ้น MIG สี่สิบเอ็ด เป็นโครงการที่ต่อยอดจาก MIG สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นตำนานเครื่องบินสกัดกั้นในยุคสงครามเย็น แต่ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีไฮเทค ความสามารถในการบินด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกคือจุดขายสำคัญ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบให้สามารถทำความเร็วเกินแมคสี่และมีเป้าหมายที่จะเข้าใกล้แมคห้าซึ่งหมายความว่ามันสามารถเดินทางจากมอสโกไปยังขอบฟ้าของทวีปยุโรปได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ด้านการออกแบบภายนอก MIG สี่สิบเอ็ด โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เน้นความพลิ้วไหวและความลู่ลมสูงสุด ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตและโลหะผสมที่ทนต่อความร้อนระดับสูงเมื่อเข้าสู่ความเร็วไฮเปอร์โซนิก หางตั้งสูงพร้อมครีบควบคุมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะทำความเร็วสูง ส่วนปีกถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพทั้งในการบินความเร็วต่ำและการทะยานขึ้นสู่ระดับความเร็วสูงสุด เมื่อมองจากมุมด้านหลังคุณจะเห็นชัดเจนถึงเครื่องยนต์คู่ขนาดใหญ่ที่พร้อมปลดปล่อยพลังขับดันมหาศาล ในด้านสมรรถนะ MIG สี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เจ็ตที่พัฒนาขึ้นใหม่ซึ่งเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี ramjet หรือ scramjet ที่ช่วยให้สามารถรักษาความเร็วไฮเปอร์โซนิกได้ต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความเร็วมากที่สุดในโลก และยังถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจในระดับความสูงเกิน สามหมื่น เมตร ซึ่งเป็นระดับที่เกือบจะถึงขอบอวกาศ การทำเช่นนี้ไม่เพียงช่วยให้เครื่องบินหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากระบบเรดาร์ทั่วไป แต่ยังทำให้สามารถสอดส่องและเข้าถึงพื้นที่ที่ศัตรูไม่คาดคิดได้ ระบบอาวุธของ MIG สี่สิบเอ็ด ได้รับการออกแบบให้รองรับทั้งการรบทางอากาศและการสกัดกั้นขีปนาวุธ เครื่องบินสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่มีความเร็วไฮเปอร์โซนิก รวมถึงอาวุธเลเซอร์ที่อยู่ในขั้นตอนการทดสอบ แนวคิดนี้คือการสร้างแพลตฟอร์มที่ไม่เพียงสกัดกั้นศัตรูในอากาศ แต่ยังสามารถทำลายขีปนาวุธที่ถูกยิงจากระยะไกลก่อนที่จะเข้ามาถึงเป้าหมายสำคัญ นี่คือหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ MIG สี่สิบเอ็ด ถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินแห่งอนาคต ในห้องนักบิน MIG สี่สิบเอ็ด เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แผงควบคุมดิจิทัลที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอแสดงผลหลายจอที่ใช้ระบบสัมผัสและมีความละเอียดสูง ระบบช่วยบินด้วย เอ ไอ ที่คอยประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อช่วยนักบินตัดสินใจในสถานการณ์ที่กดดันสูง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อน อีกหนึ่งจุดเด่นคือการพรางตัว MIG-41 ได้รับการพัฒนาให้มีคุณสมบัติ stealth ที่เหนือกว่า MiG-31 รุ่นก่อนตัวถังถูกเคลือบด้วยวัสดุที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ และรูปทรงที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดลายเซ็นความร้อนจากเครื่องยนต์ แม้ว่าเครื่องยนต์จะมีพลังขับดันมหาศาลแต่ก็ยังคงเน้นการจัดการความร้อนและเสียงเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับ ในด้านระบบความปลอดภัย เครื่องบินติดตั้งระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ ระบบช่วยบินในสภาวะความเร็วสูง รวมไปถึงระบบ Ejection Seat ที่สามารถทำงานได้แม้ในระดับความสูงมากกว่า สองหมื่น เมตร สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการออกแบบที่ไม่เพียงแต่เน้นประสิทธิภาพ แต่ยังคำนึงถึงชีวิตนักบินเป็นหลัก แม้ว่า MiG-41 จะยังคงอยู่ในกระบวนการพัฒนาแต่ข้อมูลที่เปิดเผยในปี สองพันยี่สิบหก ชี้ให้เห็นว่ามันจะเป็นก้าวสำคัญของรัสเซียในการแข่งขันเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของพลังอากาศ แต่ยังเป็นการประกาศว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การรบที่ความเร็วคือหัวใจสำคัญ เมื่อมองจากมุมด้านหลังที่เราเห็น เครื่องยนต์คู่ที่ส่องแสงเจิดจ้าและสัญลักษณ์รัสเซียที่หาง เป็นเหมือนคำเตือนถึงคู่แข่งว่าเทคโนโลยีทางการทหารยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง MiG-41 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตที่กำลังมาเยือน นี่คือรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับ MiG-41 เครื่องบินขับไล่ความเร็วไฮเปอร์โซนิกแห่งปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบการรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Rev and Ride แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า